เวลา 23:30 น.ค่ำคืนวันที่ 22 มกราคม 2525 ร้อยตำรวจตรีชาญตะเพียนทอง ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับแจ้งจากจ่าสิบตำรวจสวัยสนามน้อย เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตู้ยามสามแยกหนองชะอม บริเวณถนนสายสุวรรณสอนตัดกับถนนสุวินทวงศ์เขตเทศบาล ว่าเกิดอุบัติเหตุ รถเก๋งถูกรถยนต์บรรทุก10 ล้อชน มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จึงรีบรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยพันตำรวจโทสำรวยวุฒิเสถียรสารวัตรใหญ่ และพันตำรวจตรีศักดารมยบุรุษสารวัตรปราบปราม ก่อนจะพบว่าในที่เกิดเหตุนั้น วงการบันเทิงต้องสูญเสียบุคคลสำคัญที่มีชื่อเสียงเด่นดัง ทั้งนักจัดรายการเพลงลูกทุ่งชื่อดัง และนักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง เสียชีวิตในที่เกิดเหตุรวมอยู่ด้วย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง ในที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบรถบรรทุก10 ล้อหมายเลขทะเบียน 80-9549 ชลบุรี ชนประสานงากับรถเก๋งโตโยต้าโคโรนาลิฟแบ็กสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียน 6 งง-0398 กรุงเทพมหานคร ในสภาพที่รถเก๋งถูกชนและอัดอยู่ใต้รถ10 ล้อ ส่วนภายในรถเก๋งนั้นมีผู้โดยสารทั้งหมด 5 คน ซึ่งเสียชีวิตทันที 2 ศพ คือคนขับชื่อนายสักกรินวัชรศักดิ์ถูกพวงมาลัยรถอัดก๊อปปี้ติดกับเก้าอี้คนขับสภาพร่างกายแหลกเหลว และอีกศพนั่งอยู่ตอนท้ายของรถ ชื่อนายเอื้อ อารีย์ นักจัดรายการเพลงลูกทุ่งชื่อดัง โดยนั่งเป็นคนกลางในที่นั่งตอนท้าย ส่วนอีก2 คนอยู่ในสภาพบาดเจ็บสาหัส คือนางนานีวัชรศักดิ์ภรรยาของนายสักกรินซึ่งนั่งคู่มาในตอนหน้า และอีกคนคือนายจำนงเป็นสุข หรือที่ในวงการบันเทิงรู้จักกันดีในนามของสรวง สันติ นักร้องลูกทุ่งนักแต่งเพลงชื่อดัง มีผลงานเป็นที่รู้จักกันดีหลายต่อหลายเพลง โดยสรวง สันตินั่งอยู่ตอนท้ายด้านซ้ายติดกับนายเอื้อ อารีย์ ส่วนทางขวามือของเอื้อ อารีย์คือนางวิภาลิ้วขจรศิลป์ซึ่งได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย นางวิภาให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าในช่วงที่เกิดเหตุนั้น มีเสียงนายเอื้อ อารีย์ร้องเอะอะว่าเฮ้ยเฮ้ยพอรถกำลังจะพุ่งชนกับ10 ล้อ จากนั้นไฟหน้าของรถ10 ล้อก็สาดเข้าเต็มหน้ารถเก๋งและมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรยกเว้นเพียงนายสักกรินที่ยังไม่สามารถงัดออกมาจากซากรถเก๋งได้ กระทั่งเวลา 3 นาฬิกานางนานีวัชรศักดิ์ภรรยาของนายสักกรินก็สิ้นลมเป็นคนต่อมา จากนั้นสรวง สันติ นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังก็ไม่สามารถฟื้นดวงชะตาได้ สิ้นลมเป็นคนสุดท้ายเมื่อเวลา 8 นาฬิกาเนื่องจากร่างกายได้รับความบอบช้ำอย่างหนัก ก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะเดินทางมาถึง ทั้งเอื้อ อารีย์และสรวง สันติสองนักแต่งเพลงและนักจัดรายการวิทยุชื่อดังได้โทรศัพท์ติดต่อไปยังเขยใหม่เมืองยศนักจัดรายการเพลงประจำสถานีวิทยุที่จังหวัดปราจีนบุรีเพื่อจะไปทำการโปรโมทแผ่นเสียงของชิดณรงค์ไผ่ทองนักร้องลูกทุ่งลูกศิษย์คนใหม่ของสรวง สันตินั่นเอง ร้อยตำรวจตรีสุธีทิพย์สุขนายร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเผยกับผู้สื่อข่าวว่าบริเวณที่เกิดเหตุเป็นสามแยกและมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ชำนาญเส้นทางโดยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจนฆ่าชีวิตคนในวงการบันเทิงไปพร้อมกันในครั้งนี้นั้นร้อยตำรวจตรีสุธีเผยว่ารถบรรทุก10ล้อซึ่งบรรทุกปูนซีเมนต์มาเต็มคันรถวิ่งมาจากจังหวัดนครนายกส่วนรถของสรวง สันติวิ่งด้วยความเร็วมาจากตัวเมืองปราจีนบุรีกระทั่งเมื่อมาถึงทางแยกต่างคนต่างพุ่งเข้าชนกันโดยรถเก๋งเล็กกว่าก็เลยพังยับเยินส่วนคนขับรถบรรทุก10ล้อนั้นหลบหนีไปได้ในระหว่างที่กำลังชุลมุนเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังตามจับตัวคาดว่าจะได้ตัวในไม่ช้า สำหรับประวัติของสองบุคคลวงการบันเทิงที่เสียชีวิตพร้อมกันในครั้งนี้นั้น เอื้อ อารีย์หรือหมอเอื้อ อารีย์หรือวิโรจน์ปานเจริญ เป็นบุคคลผู้ปลุกปั้นสุรชัยสมบัติเจริญให้เด่นดังพร้อมกับสร้างชื่อเสียงให้คนได้รู้จักบ้านเกิดของตนเองที่วัดกระโจมทองตำบลเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเมื่อครั้งหนึ่งมีการประชันยอดนักร้องลูกทุ่งที่วัดกระโจมทอง เอื้อ อารีย์นั้นจัดว่าเป็นหนึ่งใน3มาเฟียลูกทุ่งของประเทศไทยในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวมีบทบาทที่จะสามารถส่งเสริมให้นักร้องลูกทุ่งโด่งดังได้กระทั่งเคยถูกตามล่าเอาชีวิตจนต้องมีการเคลียร์ตัวเองกับระดับเจ้าพ่อในจังหวัดชานเมืองแห่งหนึ่งมาแล้ว เอื้อ อารีย์กำลังประสบความสำเร็จในการนำเพลงลูกทุ่งเก่าไปให้ฟรานซิสยิปนักร้องลูกทุ่งชื่อดังจากฮ่องกงร้องอัดเทปขายอยู่ในขณะนั้นด้วย สำหรับสรวง สันติหรือจำนงเป็นสุขนักร้องนักแต่งเพลงลูกทุ่งผู้มีบุคลิกลักษณะในการแสดงดนตรีไม่ได้แตกต่างไปจากนักดนตรีล็อกเลยมีการทุบตีกีตาร์มีการเผาเสื้อผ้าบนหน้าเวทีซึ่งเป็นเรื่องแปลกประหลาดมากสำหรับนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งจะทำอย่างนั้นในยุคนั้นได้ สรวง สันติเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2488 ที่บ้านเลขที่ 8 หมู่ 5 ตำบลบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย บิดาชื่อนายสุ่ม มารดาชื่อนางจำหลัด เป็นลูกคนที่ 3 จากจำนวน 4 คน จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนการช่างสุโขทัย โดยก่อนเข้าสู่วงการเพลงนั้น เคยเป็นนักมวยมาก่อน โดยใช้ชื่อในการชกว่าเกรียงศักดิ์เทพบดี สรวงสันติเป็นคนรักการร้องเพลงเป็นอย่างมาก กระทั่งในปีพุทธศักราช 2505 ครูพิพัฒน์บริบูรณ์ได้นำวงดนตรีไปทำการแสดงที่จังหวัดสุโขทัย สรวงสันติจึงลองไปสมัครเป็นนักร้อง ครูพิพัฒน์ได้ฟังเสียงก็รับเข้าอยู่ประจำวง จากนั้นจึงให้บันทึกเสียงเพลงในอัลบั้มแรกคือ มดแดงเฝ้ามะม่วง และลุงชิง ก่อนจะตั้งชื่อให้ว่า ดาวมรกต พร้อมให้บันทึกเสียงเพลงในชุดแรกคือมดแดงเฝ้ามะม่วงและลุงชิง แต่ทั้งเพลงและตัวนักร้องเองนั้นก็ไม่ดัง เขาอยู่กับวงครูพิพัฒน์ได้2 ปี ดาวมรกตจึงลาออกพร้อมนักร้องสาวสวยประจำวงนฤมลสมสมรหรือน้ำพึ่งบริบูรณ์ ซึ่งต่อมาได้กลายมาเป็นคู่ชีวิตของเขา จากนั้นเขาจึงไปสมัครอยู่กับวงดนตรีกระดิ่งทองของสีไพรใจพระ โดยมีเพื่อนอย่างแดนชัยสนธยาที่เป็นเพื่อนนักร้องคอยให้ความช่วยเหลือ เขาอยู่กับวงดนตรีสีไพรใจพระได้ไม่นานก็ลาออกอีก กระทั่งในวันที่ 24 มิถุนายน 2509 จึงไปสมัครอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์วงใหญ่ประจำประเทศไทยในยุคนั้นของครูมงคลอมาตยกุล มีบทความของครูมงคลอมาตยกุลที่เคยบันทึกไว้ว่าสรวงสันตินั้นเข้ามาอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์ของครูมงคลในฐานะนักแต่งเพลงไม่ใช่นักร้อง ซึ่งนักแต่งเพลงนั้นมีศักดิ์ศรีมีวิชาความรู้ได้รับการยกย่องมากกว่านักร้องด้วยซ้ำไป แต่เพราะความต้องการเป็นนักร้องของเขาด้วยใจที่เรียกร้อง เขาจึงกล้าลดชั้นตัวเอง โดยการเข้าไปบอกกับครูมงคลว่าต้องการเป็นนักร้องใหม่ประจำวง ซึ่งในฐานะนักร้องใหม่สิ่งที่เขาต้องทำก็คือ การเป็นคอนวอย แบกหาม วิ่งซื้อของ ซื้อน้ำซื้อโอเลี้ยง รับใช้คนทั้งวง พวกรุ่นพี่ๆซึ่งอยู่มาก่อนต้องการอะไร เขาก็ต้องรับใช้ที่เขาสามารถอยู่ประจำวงได้อย่างนักแต่งเพลงผู้มีศักดิ์และสีสูงกว่านักร้องด้วยซ้ำไป หากแต่เขาก็ยินยอมที่จะทำเช่นนั้น เพียงเพื่อจะได้เป็นนักร้อง กระทั่งในที่สุด ครูมงคลจึงตัดสินใจตั้งชื่อให้เขาใหม่ว่า สรวงสันติ และได้ออกแผ่นเสียงเพลงแรกเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2509 ในผลงานเพลง แฟนใครแฟนมัน ก็ได้รับความนิยมจากแฟนเพลงทันที โดยเพลงติดชาร์ตอันดับ 1 ถึง 3 สัปดาห์ จากนั้นสรวงสันติก็ออกเพลงอีกเพลงคือเพลงรักเมียเสียเพื่อน ซึ่งคาดว่าจะโด่งดังคับฟ้า แต่การกลับไม่เป็นเช่นนั้น ผลงานเขากลับไม่ดีสักเท่าไหร่ แฟนเพลงกลับไม่ค่อยนิยม แต่เขากลับเด่นดังในฐานะนักแต่งเพลงในภายหลังมากกว่า โดยเขาใช้เวลาว่างในการแต่งเพลงทั้งร้องเองและแต่งให้นักร้องคนอื่นร้องมากมาย เช่นเพลงแฟนใครแฟนมันนั้นเขาก็แต่งเอง เพลงไม่ใกล้ไม่ไกล เพลงมันบ่แน่หรอกนายที่เขาร้องเองกับเพลงสุขีเถิดที่รักที่เขาแต่งให้พนมนพพรร้อง เขาอยู่กับวงจุฬารัตน์ถึง 6 ปี จนวงจุฬารัตน์นั้นยุบวงก็เลยออกมาตั้งวงเอง แต่กลับใช้ชื่อวงว่า The Buffalo และมีเอกลักษณ์ในการนำดนตรีฮาร์ดร็อกใส่ในเพลงลูกทุ่งมาตั้งแต่ในยุคปี 1970 นั้น ถึงแม้เพลงลูกทุ่งในสไตล์ดนตรีร็อกที่เขานำเข้ามาใส่ในยุคนั้น ซึ่งมันคงจะดูว่าล้ำหน้าเกินไปจะไม่สามารถทำให้วง The Buffalo และตัวเขาเองโด่งดังในฐานะศิลปินนักร้องได้ แต่กลับในฐานะศิลปินผู้ทำการแสดงหน้าเวทีนั้น ชื่อเสียงของสรวง สันติกลับโด่งดังในสังคมเป็นอย่างมาก เพราะเขาทำตัวเหมือนนักร้องฮาร์ดร็อกที่มีทั้งการเผาเสื้อทุบตีกีตาร์เผาสิ่งของต่างๆบนหน้าเวที เป็นสิ่งที่แฟนเพลงจะไม่มีวันได้เห็นจากนักร้องลูกทุ่งเป็นอันขาด และด้วย character เหล่านั้นนั่นเองจึงทำให้ชื่อเสียงของสรวง สันติโด่งดังขึ้นมาในสังคม พร้อมๆกับผลงานการประพันธ์เพลงของเขา ที่ทำให้นักร้องหลายคนมีชื่อเสียงไปตามๆกัน ไม่ว่าจะเป็นเพลงอย่างหนุนของต่างแขนที่พนมนพพรร้อง หรือคอแห้งเป็นผงที่แต่งให้ประจวบจำปาทอง ดวนจีไปรษณีย์จ๋าแต่งให้เสียงทิพย์ปทุมทอง จองไว้ก่อนแต่งให้กับแมนเนรมิต ค่อยว่าวแมนบอ และเพลงเอาใจฉันตั้งแต่วันนี้ เพลงดังประจำตัวของนันทิดาแก้วบัวสาย ส่วนเกินเพลงดังอีกเพลงหนึ่งในแนวลูกกรุงที่แต่งให้กับดาวใจไพจิตรร้อง และสาวตจวที่แต่งให้กับไพจิตรอักษรณรงค์รวมทั้งหลักสิบล้อรอ10โมงและสวยในซอยที่รอยัลสไปร์นำไปร้องจนโด่งดังคับประเทศ นอกจากจะแต่งเพลงให้คนอื่นร้องจนเด่นดังไปมากมายแล้ว เพลงของเขาเองก็ใช่ว่าจะไม่ดัง อาทิเช่นเพลงผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีคราบดนตรีสไตล์คาวบอยอยู่ น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนยังต้องดับไฟ ใครๆก็ต้องรู้จัก นั่นคือเพลงน้ำมันแพง หรือเพลง 123 ด่วน2แถว เพลงที่มีลักษณะการร้องสลับการพูดในลักษณะแบบเดียวกับเพลินพรมแดน เป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์ทั้งสิ้น ทุกเพลงที่เขาร้องทุกเพลงที่เขาแต่งนั้น ถ้าเราไม่ใช่คอลูกทุ่งเราจะไม่รู้เลยว่านี่คือดนตรีสไตล์อะไร สรวง สันตินั้นจัดเป็นศิลปินผู้มีความสามารถหลากหลาย ทั้งการร้องเพลง การแสดงหน้าเวที ไปกระทั่งการแต่งเพลง ทั้งเพลงตรง เพลงแปลง ซึ่งอาจจะดัดแปลงเนื้อเพลงมาจากเพลงที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศในยุคนั้น รวมถึงบทเพลงใหม่ๆ ทั้งลูกทุ่ง ลูกกรุง ที่แต่งให้นักร้องหลายคนนำไปร้องจนมีชื่อเสียงโด่งดังไปตามๆกัน ภายหลังจากสรวง สันติเสียชีวิตลงแล้วนั้น บทเพลงหลายเพลงของเขาได้รับการรวบรวมไว้ในอัลบั้มที่เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งไทยและถูกนำจำหน่ายในต่างประเทศ มีเพลงดังๆหลายเพลงที่ถูกรวบรวมไว้และได้รับความนิยม อาทิเช่นเพลงขึ้นขึ้นลงลง น้ำมันแพง ดับไฟคุยกัน เพลงเลี้ยงไม่โต เพลงเมาจนนึกไม่ออก 900 ลงจำนำ เซนสิ และอีกหลายเพลงที่ได้รับความนิยม และนี่คือเรื่องราวของศิลปินนักร้องนักแต่งเพลง ผู้มีเอกลักษณ์ประจำตัว ยากจะหาใครเลียนแบบได้เหมือน สรวง สันติ นักร้องนักแต่งเพลง ผู้ต้องจบชีวิตก่อนวัยอันควร หากแต่ผลงานอันทรงคุณค่านั้นยังก้าวข้ามผ่านกาลเวลามาจนถึงปัจจุบัน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel